เราว่ามันกำลังอินมากนะคะเนี่ยกล้าแต่งตัวกันมากขึ้นกล้าที่จะสนุกกับการแต่งตัวกล้าที่จะโชว์เรือนร่างเลยเนี่ยมันแบบว่าค่อนข้างเก็บแล้วแบบว่าช่วงขาช่วงพุงก็คือดูเรียบดูอะไรไปเลยนะเก็บน้องยางเข้าไปด้านในนะคะ แค่นี้เลยฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Cara Hal Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีไอเดียการแต่งตัวสาวอวบนะคะ สไตล์ฝรั่งสายฝอเซ็กซี่ยังไงให้ออกมาดูไม่โป๊ะมาฝากทุกคนกันค่ะ ซึ่งเราอ่ะเคยทำแบบว่าลุคไอแชร์ไอเดียการแต่งตัวอะไรอย่างนี้ไปแล้ว แต่ว่าเป็นสไตล์เกาหลีทุกคนแบบว่ามีความแบบ street นะคะหวานๆหรือว่าอะไรอย่างนี้หน่อย แล้วก็ช่วงนี้เราสังเกตว่าสาวอวบหลายๆท่านนะมีความมั่นใจมากกล้าแต่งตัวกันมากขึ้นกล้าที่จะสนุกกับการแต่งตัวกล้าที่จะโชว์เรือนร่างอะไรกันมากขึ้นตั้งแต่กระแสแบบ real size beauty มันมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับแบบชาว plus size หรือว่าชาวสาวอวบอย่างชาวเราสำหรับวันนี้นะคะ จะขนลุคไหนมาฝากสาวๆบ้างนะคะ ก็ตามไปดูในคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ บอกเลยว่าปังปุริเย่ทุกลุคแน่นอนนะคะ เอาใจสายแซบสายตัวแม่เลยค่ะ
ก็สำหรับลุคแรกนะคะที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยนะ มันจะเป็นชุดเซ็ตที่แบบค่อนข้างมีความเข้ารูปมากๆนะคะผ้าน้องจะเป็นแบบว่าบางๆนะคะ แล้วก็เข้ารูปเข้าสัดส่วนทั้งแบบท่อนบนท่อนล่าง ก็พวกชุดสไตล์แบบว่าเข้ารูปรัดรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสิ่งที่แบบว่าสาวๆทางนั้นเขานิยมกันมากๆเลยนะ
เพราะว่าเหมือนเขาจะชอบใส่เสื้อผ้าที่ทำให้ได้โชว์ส่วนเว้าส่วนโค้งนะคะ ให้ได้เห็น curve นะคะ
แล้วก็ trick หรือว่าตัวช่วยที่เราใช้บ่อยๆเวลาที่ต้องใส่เดรสรัดรูปหรือชุดรัดรูปแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพวกกางเกงในกระชับสัดส่วนอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับชุดนี้ผ้าจะค่อนข้างแบบบางนิดนึงนะคะแล้วก็ลื่นสามารถแบบว่าเห็นขอบเห็นอะไรชั้นในได้นะคะ ก็เลยจะเลือกใส่เป็นตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะคือ Seamless Classic Girl Short ของแบรนด์ Up and Under นั่นเองทุกคน ที่เราบอกว่าตัวนี้เหมาะมากๆกับชุดนี้เพราะว่าเขาเป็นกางเกงในกระชับสัดส่วนที่เป็น seamless นะคะ ก็คือไม่มีตะเข็บเลยนะเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าทั้งตัวเขาเนี่ยแบบเป็นไร้ตะเข็บนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะผ้าเขายืดหยุ่นมากทุกคนเดี๋ยวจะลองดึงให้ดูนะคะ เห็นเขาแบบว่ากระชับกระชับแบบนี้นะคะ แต่ว่ายืดได้เยอะนะ แล้วก็ตรงช่วงหน้าท้องเนี่ยเขาเสริมแบบเป็นตะข่ายอีกชั้นหนึ่งมาเป็นนวัตกรรมการเก็บหน้าท้องของเขานะคะ ให้หนาขึ้นกว่าช่วงอื่นนะ ขอบขาเขาจะเพิ่มเป็นตัวซิลิโคนกันลื่นมาให้ด้วยแบบนี้ เพราะว่าเวลางั้นเราเคยใส่แบบว่าบางแบรนด์หรือว่าอะไรเงี้ยที่เขาแบบไม่ได้มีการลื่นกันอะไรมา เวลาที่เราขยับตัวเดิน มันจะมีความม้วนความใดนะคะทำให้ใส่ไม่สบายแล้วก็รู้สึกไม่สะดวกระหว่างวันนะ ก็อันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาเรื่องนั้นเลย เพราะว่าเขาเสริมแบบซิลิโคนกันลื่นมาให้แล้วนะคะ ลองใส่ให้ดู before after กันเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือ before นะ จะเห็นได้เลยว่าชุดนี้เนี่ยถึงจะมี detail แบบว่ารูดๆนะคะย่นๆพรางพุงแล้วนะคะ แต่ว่าบางวันอะที่แบบว่าค่อนข้างมีหน้าท้องมีเนื้อปิ้นอะไรก็จะยังสามารถเห็นเนื้อเห็นอะไรแบบว่าโผล่ออกมาอยู่บ้าง จะลองใส่ตรงนี้เข้าไปให้ดูนะว่า น้องเก็บได้จริงอะไรจริงมากทุกคนเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบสัดส่วนอย่างเรานะคะ จะใส่ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากเราใส่ Seamless Classic Girl Short ของ Up and Under นะคะทุกคนอ่ะให้ดูความเวอร์ก็คือหน้าท้องหายไปเลยนะ แบบว่าหุ่นดูเป๊ะดูปังมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญไม่มีรอยกางเกงในรอยตะเข็บอะไรให้กวนใจนะ ตัวน้องเนี่ยมันจะค่อนข้างยาวเห็นป่ะทุกคนมันเก็บเนื้อได้ตรงถึงต้นขาเลย แต่ว่ามันก็จะเหมาะกับชุดที่เป็นกระโปรงยาวแบบนี้นะคะ
เซตประมาณนี้นะคะ อย่างชุดเนี้ยเราชอบมากคือมันเป็นเซตแบบสีเดียวกันใช่ไหมเป็นสีน้ำตาลนะคะ ทุกคนเป็นสีที่แบบว่ากำลังมาแล้วก็กำลังอยู่ในเทรนด์ช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นเทรนด์เราก็อยากให้แบบว่าลองใส่กันนะสำหรับสาวอวบในช่วงนี้ก็คือพวกชุดที่มันมีสายมาให้แบบนี้ให้แบบมีความผูกเอวผูกใดนะคะ อย่างเงี้ยมันจะเห็นได้เลยว่ามันช่วยแบบว่าพรางหุ่นนะคะ ให้ดูหลอกตาว่าเหมือนเอ๊ะเหมือนเรามีเอวหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่าในที่จริงๆไม่มีอะไรอย่างเงี้ย สำหรับลุคที่ 2 นี้นะคะ ทุกคนก็บอกเลยเป็นลุคที่แบบว่ามีความออกสปอร์ตนิดๆแล้วเราในความรู้สึกเราเองรู้สึกว่ามันเท่มากนะคะแล้วก็เก๋มากนะคะ ชุด romper หรือว่าจัมป์สูทแบบนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนะเราว่ามันกำลังอินมากนะคะในโทนแบบว่าฝั่งนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มเห็นสาวๆในไทยเนี่ยใส่กันเยอะแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าอยากมาแนะนำให้สาวอวบทุกคนดูว่าแบบว่าหุ่นอย่างเราก็ใส่ได้นะคะ ทุกคนแบบมันจะเป็นชุดที่แบบเป็นชุดติดกันคล้ายๆ feel ว่าจัมป์สูทแต่ว่าถ้าทางแบบว่า western ฝรั่งสายฝอเนี่ยเขาจะใส่แบบว่าความสั้นแบบสั้นไปเลยนะคะ สั้นแบบให้รู้ว่าฉันใส่สั้นเพราะฉันเป็นสาวแซ่บอะไรประมาณนั้นชอบมากนะทุกคนมันด้วยความที่มันแบบเป็นตัดทรง triangle ขึ้นแบบนี้นะคะ มันทำให้ขาเราอะดูไม่ตันนะคะสำหรับสาวอวบอย่างชาวเรานะคะขาจะดูแบบดูเรียวดูอะไรนะคะ ยิ่งจับคู่กับรองเท้าผ้าใบที่แบบว่าข้อไม่ได้สูงมากอะไรเงี้ยมันดูน่ารักมากๆ แล้วก็อย่างชุดนี้นะคะ มันก็จะแบบว่าแหวกด้านบนค่อนข้างเยอะนะเลยทำให้รู้สึกแบบว่าดูมีความเซ็กซี่เล็กๆ แล้วก็ไม่ได้ปิดไม่ได้ตันจนเกินไปนะพวก romper ขาสั้นแบบนี้ถ้าเราใส่แบบที่ผ้ามันไม่เข้ารูปอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไม่สวยนะคะ เพราะว่าชุดประมาณนี้มันต้องใส่แบบที่มีความเข้ารูปนิดนึง
ชุดนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่ากางเกงเนี่ยค่อนข้างจะเว้าเป็นแบบว่าเว้าสูง แล้วก็โชว์ขาเยอะแล้วก็สั้นมากๆนะคะ จะใส่เป็นตัวกระชับสัดส่วนตัวรุ่นที่แล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมาะนะคะคาร่าจะเลือกใส่เป็นรุ่นนี้แทนค่ะ Seamless Classic High Waist Brief สีแทนค่ะทุกคน ตัวนี้มันเหมาะกับชุดนี้เพราะว่าขาเขาว่าจะเว้าสั้นเป็นทรงเหมือนกางเกงในเลยนะคะ แล้วก็เอวสูงปรีดแบบสูงมาก แล้วก็อยากให้ดูว่าเขาใส่ซิลิโคนกันลื่นช่วงเอวมาด้วยนะคะ ใส่แบบว่าสบายๆได้เลย ไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นจะหลุดนะ แล้วก็ที่เราชอบมากๆของแบรนด์นี้ก็คือผ้าทุกคนเหมือนแบบมันดูเล็กอะเข้าใจปะคือมันดูแบบเล็กมากจะใส่ได้หรออะไรเงี้ยแต่พอยัดตัวเองเข้าไปแล้วหุ่นมันเป๊ะขึ้นแบบจริงๆอะตัวนี้ก็จะมีแผ่นเก็บหน้าท้องเหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยมั่นใจหุ่นอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยถ้าซื้อเป็นทรงเนี้ยก็จะไม่ได้เก็บช่วงขาให้เราแต่ว่าจะใส่กับพวกแบบชุดที่แบบกางเกงขาสั้นมากๆอะไรอย่างงี้ได้นะคะ
สำหรับลุคที่ 3 นี้นะคะ ทุกคนเหมาะกับสาวอวบที่แบบว่าชอบแต่งตัวแนวแบบสนุกสนุกนะคะรักความแบบว่าสีสันสดใสอะไรอย่างนี้จะถูกใจลุคนี้มากนะคะ ก็ลุคนี้นะคะเราใส่เป็นเสื้อแบบมันจะเป็น detail แบบเป็น see-through แบบนี้นะคะ ก็เวลาใส่เสื้อ see-through นี้เราจะเน้นเป็นแบบไม่ใส่ชั้นในนะคะ ใส่เป็นที่ปิดจุกแทนเพราะว่ามันจะได้ดูไม่โป๊เราใส่เสื้อชั้นในมันจะเห็นแบบชั้นในแบบเป็นตัวๆเลยก็แบบดูไม่ professional นะคะคู่กับกระโปรงที่แบบเป็นสีเรียบๆอย่างสีขาวที่ใส่กับเสื้อสีอะไรก็รอดนะคะแล้วก็จะจับ match กับรองเท้าบูทสูงๆแบบนี้เลยสีดำแล้วก็เติมกระเป๋าสีดำให้ดูสีลิงก์กันกับบูทนะคะเป็นคนรูปร่างอวบอย่างเงี้ยการใส่รองเท้าบูทสูงๆแบบนี้จะทำให้เราดูตันดูเตี้ยได้นะคะ ก็แนะนำว่า เวลาเราใส่รองเท้าบูทแบบเนี้ยกระโปรงเราต้องสั้นจริงจะได้เหลือพื้นที่นะคะที่ได้โชว์เนื้อหนังนะคะระหว่างตรงช่วงกระโปรงกับท่อนขานะคะก่อนจะถึงรองเท้าบูทเนี่ยพอสมควรเลยจะได้ดูแบบไม่ซึ่งรองเท้าบูทยาวแบบนี้นะคะแนะนำเลยทุกคนเป็น item ที่แบบว่าสาวๆที่อยากเริ่มแต่งตัวสไตล์ฝรั่งสไตล์ western อะไรเงี้ยต้องมีติดบ้านนะคะช่วงนี้อินมากแล้วก็จะมา match กับลุคไหนก็ดูเป็นคนแบบแต่งตัวเก่งไปหมดนะคะดูแต่งตัวเยอะทั้งที่แบบอาจจะเป็นเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาก็ได้ สำหรับลุคที่ 4 นะคะฮาร่าจับ match แบบว่าเป็นเสื้อที่แบบมี detail ความแบบแหวกสีดำแบบนี้นะคะกับกางเกงยีนทรงนี้ทุกคนจะบอกเลยว่ากางเกงยีนทรงประมาณนี้กำลังมามากๆเลยนะมันจะมีความแบบว่าดู boy ๆนิดๆนะคะแล้วก็เป็นทรงแบบหลวมๆใส่แบบว่าชิลๆสบายๆนะคะเหมือนแบบ feel ว่าเอากางเกงแฟนมาใส่อะไรประมาณนั้นนะแต่ว่าเขาจะชอบเอามา mix กับแบบว่าเสื้อที่ดูมีความเป็น feminine มีความเซ็กซี่อะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะดูแบบตัดกันแต่ว่าไปด้วยกันได้ สำหรับลุคนี้นะคะเราเลือกใส่เป็นเดรสง่ายๆสีดำใช่ไหมทุกคนแล้วก็จะจับ match กับรองเท้าที่แบบเป็นทรงคัชชูเก๋ๆแบบนี้นะคะสีเดียวกันอาจจะห้อยเป็นแบบว่าเป็นกระเป๋าเล็กๆดำๆอะไรแบบนี้ให้เข้ากับชุดนะคะแล้วก็ด้วยความที่ชุดเรามันมีความเรียบใช่ไหมทุกคนแบบมันไม่มี detail อะไรเลยเป็นแค่แบบเดรสเข้ารูปง่ายๆนะคะอาจจะ complete look นะคะด้วยแบบ accessory เยอะๆหน่อยนะคะเยอะกว่าลุคอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับน้องเดทตัวนี้นะคะ ตัวช่วยของเราก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคน Core Contour High Waist Short นะคะของ Up and Under ค่ะ รุ่นนี้นะคะเขาจะเป็นรุ่นที่แบบเอวสูงปรีดเลยนะคะ ลองทาบไปดูก็คือจะเก็บได้ตั้งแต่ใต้ราวนมเลยนะ แล้วก็ตัวกางเกงนะคะ จะเก็บส่วนต้นขาได้ประมาณนึงนะคะ ที่เราชอบมากๆนะคะ ของรุ่นนี้ก็คือเขาจะทำเป็นผ้าแบบนี้ใช่ไหมทุกคนที่ค่อนข้างหนาแบบว่าตรงตะข่ายตรงนี้ช่วยเก็บพุงแต่ว่าตรงส่วนก้นเนี่ยเขาจะเว้าไว้ให้เป็นบางๆ เพื่อที่จะให้ก้นเรายังได้รูปสวยนะคะ ตัวนี้เหมาะกับชุดนี้มากๆ เดี๋ยวเราจะลองใส่ตัวนี้ให้ดูเลยนะคะทุกคนว่าน้องทำงานยังไงอะไรยังไงนะ อันนี้นะคะหลังใส่ก็จะมีความแบบว่าพุงหายไปเลยเหมือนไม่เคยมีพุงมาก่อนนะคะ งงมากนะ เพราะว่าตัวน้องชั้นในเนี่ยสูงแบบอย่างที่บอกว่าใต้ราวนมเลยนะคะ เก็บหุ่นตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วก็มีการแบบว่าตัดต่อเล่นทรงผ้าให้เก็บช่วงเอวเข้าไปอีก เก็บทั้งเอวข้างนะคะ แล้วก็แผงหน้าท้องนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ก้นก็คือแบบว่าจะดูเป็นเชฟเป็นสัดส่วนมากขึ้นนะ
ก็เดินทางกันมาถึงลุคที่ 6 แล้วนะคะทุกคนก็ลุคนี้นะคะบอกเลยว่าเราเสิร์ฟลุคชิลๆบ้างนะคะสำหรับบางคนที่แบบอยากเริ่มแต่งสไตล์นี้แต่แบบไม่ชอบแต่งตัวเยอะๆหรือว่าไม่ชอบแบบความรัดความแบบว่าชุดที่แบบดูเยอะจนเกินไปอะไรอย่างนี้อยากหัดแต่งอะไรอย่างนี้ก็แนะนำลุคนี้ได้เลยนะคะเสื้อ crop ง่ายๆนะคะใส่กับกางเกงเอวสูงนะคะเป็นกางเกงผ้าแล้วก็ที่สำคัญคือน้องเป็นทรงแบบขาม้านะคะบานตรงปลายแบบนี้ใส่สวยมากทุกคนแบบเป็นกางเกงอีกทรงนะคะที่เราเองย้ำบ่อยๆว่าสาวอวบควรมีติดตู้ไว้เพราะว่ามันเหมาะกับ curve ชาวเรามากๆนะคะมันก็จะมีความเข้ากันอยู่นะคะอันนี้น่ารักดีนะเป็นลุคแบบสบายๆที่อยากแนะนำให้ลองแต่งกันนะคะแบบมันชิลแล้วมันก็ดูแบบแต่งตัวเก๋ดีนะคะหมุนให้ดูรอบนึง
มัดเสื้อเนี่ยให้เป็น crop อะมันทำได้หลายวิธีมากๆนะสำหรับบางลุคเราก็อาจจะแบบว่ามัดแล้วเก็บด้านหลังบางลุคก็คือใช้ตัวเสื้อด้วยกันมัดกันเองนะคะ แต่ว่าอย่างลุคนี้นะคะ เราจะใช้ยางมัดผมนะคะ จริงๆเธอใช้ยางเล็กๆอะไรอย่างนี้ได้เลยเราซ่อนมันอยู่แล้วนะคะ มัดเป็นแบบว่าปมคร่าวๆประมาณนี้ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆนะ ถ้าต้องการความเนี้ยบออกจากบ้านจริงๆอะไรอย่างนี้ก็เราอาจจะใช้เป็นยางที่เล็กขึ้น ก็ม้วนแบบว่าเก็บน้องยางเข้าไปด้านในนะคะ แค่นี้เลย ประมาณนี้แล้วเราก็จัดมานิดนึง เราจะได้เสื้อทรง crop ที่มันไม่ดูแบบแค่ crop ตัดๆนะคะ มันเป็น crop เข้ารูปที่ดูเก๋ด้วย มันได้แบบว่าความจิกตรงนี้นะคะ รับกับหน้าอกแล้วอันนี้ตรงเป็นทรงสามเหลี่ยมลงมา ซึ่งการที่เป็นทรงสามเหลี่ยมลงมาเนี่ยมันดียังไงนะคะ ก็คือมันจะช่วยหลอกตาช่วงเอวของสาวอวบอย่างชาวเราได้ว่าให้ดูมีเอวขึ้นอ่ะดู เหมือนมันแบบด้วยความที่มันเป็น triangle ลงมาแบบนี้นะคะ มันแบบมีความหลอกหุ่นหลอกตานิดนึงนะคะ ก็ลองเอาเทคนิคไปใช้ได้นะคะ
สุดท้ายนะคะสาวๆลุคนี้นะคะ ก็เราตั้งใจเลือกมาเพราะว่าอยากจะแชร์แบบ trick ไอเดียการแต่งตัวประมาณนี้เนาะก็เวลาที่เราใส่เสื้อท่อนบนที่แบบมันเปิดมากๆนะคะ แบบเห็นน้องอาจจะแบบก็แค่แบบเสื้อมีสายแบบเปิดอะไรยังไงนะคะอยากให้ดูด้านหลังนะคะ ก็คือเปิดมากจริง ๆนะคะ เป็นการแบบใส่เสื้อแบบใส่แค่นี้ใส่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ ก็เสื้อทรงแบบว่าเสื้อใช้ผ้าน้อยชิ้นอะไรแบบนี้นะคะ เราจะชอบ match กับเป็นกางเกงขายาวแบบยาวไปเลยนะคะ จะไม่ match กับแบบว่าพวกขาสั้นหรือว่าอะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ยกเว้นแบบไปทะเลไปที่ที่มันร้อนจริงๆอะไรอย่างนี้เนาะเพราะเรารู้สึกว่าการ match เสื้อผ้าแบบท่อนบนเปิดมากแล้วก็ท่อนล่างปิดไปเลยอะไรเงี้ยมันดูน่ารักดีนะคะ ดูไม่โป๊ไปแล้วก็ทำให้หุ่นเราดูแบบว่าเออดูโอเคอะรู้สึกว่าใส่แล้วแบบสบายใจกว่าแบบที่จะเปิดทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะก็ใครที่แบบมีเสื้อประมาณนี้อยู่ไม่รู้จะ match ยังไงก็ลองดูนะคะแล้วก็ที่หยิบสีประมาณอย่างนี้มาเพราะว่าอยากแชร์เรื่องว่าไอ้พวกเสื้อสีสดๆแบบนี้ปีนี้มามากทุกคนจริงๆมาตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วแต่เรารู้สึกว่า ปีนี้ทางเทรนแบบรันเวย์หรือว่าอะไรเงี้ยก็คือเป็นสีสดๆมีความแบบนีออนหยดนีออนลงไปกันเยอะแบบแทบจะทุกคอลเลกชันแทบทุกแบรนด์เลยนะคะก็ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้ถ้าเราเลือกแบบว่าท่อนล่างแบบเป็นสีเรียบๆอย่างอันเนี้ยเสื้อเนี้ยหลายๆคนถ้ามีสีนี้อาจจะนึกไม่ออกว่าจะใส่ยังไงดีหรือว่าอะไรดีใช่ไหมก็อยากแนะนำว่าหากางเกงแบบสีขาวๆกระโปรงสีขาวอะไรเงี้ยติดตู้ไว้สักแบบแบบละตัวอะไรประมาณนี้นะคะมันก็จะ mix กับพวกเสื้อสีแบบนี้ง่ายนะคะแล้วก็ลุคนี้นะคะเราจะเติมพร้อมแบบเป็นสีเขียวๆคล้ายๆกันนะคะเหน็บๆหัวไว้นะแล้วก็มีเป็นกระเป๋านะคะ สีดำซึ่งมีความแบบเป็นหนังเข้ากับรองเท้าสีดำที่แบบเป็นหนังแล้วก็จะดูได้เลยว่าเราจะคุมโทนอะไรของชุดที่เราใส่ด้วยนะคะ อย่างเช่น อันนี้คือแบบว่ามันมีความโซ่สีเงินที่เด่นมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นโซ่เงินอย่างเงี้ยเราก็จะถอดพวกแบบอ c เซสซอรี่สีทองๆของเราที่เราเคยใส่ออกไปหมดเลยนะคะไม่อยากให้มันแบบตีกันนะคะแบบ gold jewelry silver jewelry นะคะให้มันแบบว่าแยกกันนะคะ แล้วก็อย่างกระเป๋านี้ก็เป็นอะไหล่เงินเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวรองเท้านะคะ ก็เป็นอะไหล่สีเงินนะคะ มันก็จะดูเข้ากันได้ดูแบบ total look ดูคุมโทนไปในทางเดียวกันนะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะเสิร์ฟให้กันทั้งหมด 7 ลุคไปเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะแบบมีสักลุคนึงที่ถูกใจอยากแต่งตามนะคะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิดีโอแบบว่ามาชวนกันแต่งตัวแบบว่าแชร์เทคนิคอะไรที่เรามีอะไรอย่างนี้นะคะ ให้แบบชาวสาว plus size สาวอวบอย่างเราๆนะคะ จะได้แบบว่าสนุกแล้วก็กล้ากับการแต่งตัวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ขอฝากน้องกางเกงกระชับสัดส่วนของ Up and Under นะคะ ทุกคนแบบเป็นตัวช่วยที่ดีม มากๆเลยเหมาะกับแบบสาวๆที่ไม่ค่อยมั่นใจหรือว่ายังแบบไม่กล้าใส่ชุดอะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาซื้อได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ช่องทาง contact อะไรอย่างงี้ไว้ให้ใน description box นะคะ ของเขาแบบคุณภาพโอเคนะคะ ราคาแบบสมเหตุสมผลแล้วมันก็เราพิสูจน์กับตัวเราเองแล้วว่าเออมันใช้ได้จริงมันกระชับสัดส่วนได้จริงโดยที่เราไม่อึดอัดแบบใส่เราไม่ตายนึกออกปะทุกคนบางทีแบบว่าเราอาจจะแบบติดภาพว่าโอเคใส่ชุดรัดรูปฉันต้องใส่คอเซ็ตอะไรเงี้ยแต่คอเซ็ตแบบบางทีใส่ก็ตายเด้อออกไปข้างนอกแล้วร้อนอากาศ 40 องศาประเทศเราเดือนเมษาอะไรเงี้ยตายนะคะสาวๆก็ขอแนะนำแบบผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ที่กระชับสัดส่วนได้จริงแล้วก็ใส่สบายนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูมาถึงตรงนี้เลยนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะใครมีความคิดเห็นยังไงชอบลุคไหนกันบ้างหรือว่าไปแต่งตามไปแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าเข้าไปพูดคุยนะคะ แล้วก็ดูลุคอื่นๆได้ใน Instagram Cara Halloween เลยนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cara Hal ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย